สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในรายการครัวบรรเลง นี่นะครับผมจะมาทำเมนูย่างหมูกับไก่นะครับนี่ครับเป็นสันนอกหมูครับ กะหรี่กับสะโพกไก่ มา หมูกับไก่ครับ
Do you like a cheese? Yes, I do. Do
ไม่ดี
you like
น้ำมันหอยอ่ะ
No, I
ผงวิเศษทำให้อร่อย
ผงวิเศษทำให้อร่อย
Do you like a cheese?
พริกไทยกับพริกป่น
Yes,
พริกไทยพริกป่น
I do. Do you like
พริกไทย พริกไทย ใส่ลงไปเลยครับ โอ้ย โอ้พริกป่นนะครับ
พริกไทย
เอาตุบพริกไทยหรือพริกป่น
พริกไทย
งั้นใส่ไปเลยครับ
นี่ก็พริกไทยเหมือนกัน
มือ ขยำ
แม่งเค็มแน่เลย ไม่เค็มไม่เค็ม
เค็มรสชาติอร่อยกำลังพอดี
อ๋อเค็มมือจะบอกงี้
สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย โอ้เนื้ออร่อยอร่อย ขยำครับขยำขยำ
นะครับเดี๋ยวเราจะพักไว้ประมาณ5นาทีนะครับหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะเอาไปย่างกันเลยนะครับตอนนี้เราปรุงเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามา ย่างพร้อมกันนะครับทุกคนตอนนี้ขอปล่อยไปก่อนนะ
ปล่อยไปเลยครับ
โอเคไหมปล่อยไปก่อนนะเข้าใจไหม
เข้าใจ
ก็เหมือนกับความรักอะที่มึงรั้งเขาไว้เขาก็ไม่อยากอยู่อะเพราะฉะนั้นคุณปล่อยให้เขาไปเว้ย วัยรุ่น แต่คือตอนนี้เปลี่ยนตากล้องครับนี่อันนี้เป็นคนถือไฟแทนนะครับ ไฟ LED นะครับโอเคเจอกันตอนทอดอะ
1 hour later.
ตอนนี้ผ่านไปแล้ว5นาทีนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการเอาลงหม้อทอดของเราเลยนะครับนี่นะครับ ทุกคนครับพอดีว่า ในหม้อมันทอดช้าครับผมเลยเปลี่ยนมาทอดเป็นย่างในกระทะแทนครับ ย่างนะเนี่ยย่างนะบ้านผมเรียกย่างครับไม่ใช่เรียกทอดนะเพราะเราไม่ได้ใส่น้ำมันนะ ไอ้ที่เห็นน้ำนี่คือ มันมาจากไก่ กับหมูครับมันขับน้ำมันออกมา เดี๋ยวครับเดี๋ยวตอนนี้ก็ขอบอกมาบอกทุกคนก่อนว่าตอนเนี้ยใช้เป็นการทอดได้เป็นการย่างแทนนะครับไม่ได้ใช้หม้อแล้วมันช้าครับกว่าจะได้กิน สองคนนี้มันก็หิวครับใช่ไหม มันหิวแล้วครับคือไม่ต้องไอ้นั่นแหละ นี่ครับทุกคนนี่นะครับ หน้าตาของมันนะครับผมมันก็จะเป็นแนวแบบบุฟเฟ่บุฟเฟ่นิดนึงนะครับ แบบว่าน่ากินมาก เนี่ยเดี๋ยวเราจะมากินชีสกับผักกันนะครับรสชาติมันจะเป็นไงนี่นะ ผักครับ นี่ไฮไลท์ของเราครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะตัดให้ดูนะครับคนดูเนื้อข้างในว่าจะสุกหรือไม่อุ้ยสุกสุกเฉย ผมจะลองกัดคำแรกให้ดูก่อนนะครับ โดยที่ไม่ปรุงอะไรเลยนะ แม่งเค็มเข้าไปในเนื้อเลย
อร่อย
น่าจะเค็มมือ นี่นะครับนี่
สุดยอดเลยพี่สุดยอดเลย
นี่ครับลองกินดูครับ แต่ตั้งแต่ใส่ซอสไปก็ไม่มีใครกินแล้วล่ะ นี่นะครับลองครับ
อร่อยไหมครับ
ที่สุดครับทุกคนคือดีมาก
อันนี้อะไรมันเหรอ
ใช่มัน
ไปเลยให้
ไม่กินเหรอ
กิน
มีหมูไหม หมูมีไหม
เนี่ย
เดี๋ยวดูไส้กรอก
อันนี้เป็นมันนะครับนี่นะ ในสมองมีแต่เธอในสมองมีแต่มัน มีแต่มันมีแต่หมอมอหมอมีแต่มันนะ สำหรับครัวบรรเลง EP นี้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ อาจจะดูแบบง่ายๆนะครับ เอาไปทำตามกินได้นะครับ แบบ หมูย่างนะครับ ซึ่ง มันอาจจะยังไม่ได้ feel นะตอนนี้เดี๋ยวรออะไรแบบโอเคเดี๋ยวมันจะได้เป็นหมูย่างเวอร์ชั่นใหม่นะครับเดี๋ยวอันนี้เป็นแบบย่างกินแบบชิวๆกับน้องกับนุ่งกับใครอะไรกินไปได้นะครับ แบบไม่ต้องเสียเวลานานใช้หม้อทอดอะไรอย่างงี้มันนานนะครับ ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ